สวัสดีครับเพื่อนครับนี้พูดเรื่องนึงครับเรื่อง การที่เราทำให้พลาดหลัง 6 เดือนแรกหรือว่าช่วง Golden Period นะครับที่เขาบอกว่า ทำได้แค่6เดือนแล้วก็ถ้า6เดือนแล้วเนี่ยมันจะไม่ฟื้นตัว ผมจะบอกจากประสบการณ์ว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับคือ ช่วงแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเราเป็นโปรโมชั่นน่ะ มันจะสมองเนี่ยจะฟื้นเร็วมากครับ ฟื้นแบบ เร็วมากเลยแบบ speed เลยครับ สมองมันปรับตัวนะครับช่วงแรกที่เป็นเนี่ย ถึงพยายามบอกว่าช่วงแรกเนี่ยให้เราพยายามที่ทำเต็มที่ที่สุดครับ แต่ถ้าทำเต็มที่มีโอกาสทำก็ทำเต็มที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าหลังเดือนแล้วเนี่ยมันจะไม่ฟื้นตัวครับมันไม่ใช่ครับ มันยังฟื้นตัวอยู่เดือนครับ อาจจะฟื้นตัวแบบแค่นิดหน่อยแต่ว่าก็ยังสามารถดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เนาะเพราะเนี่ยถ้าเจอบอกว่าเฮ้ยหลัง6เดือนแล้วมันไม่ดีขึ้นไม่ใช่ครับ มันสามารถดีขึ้นได้ทุกวันเลยนะครับแค่ช่วงแรกเนี่ยเหมือนว่าเราเทน้ำใส่ขวดเนี่ยช่วงแรกเนี่ยอาจจะเทแบบลงเทลงเลยแบบโฟดีมากเลยครับพอช่วงท้ายเนี่ยมันก็จะคล้ายกับเหมือนกับคอขวดครับ ลงปุ๊บก็เริ่มติดแล้วเริ่มแต่ละไหลอยู่ค่อยๆไหลนะครับเนาะ ก็บอกเพิ่มว่าเรื่องโรคโสนะครับเราสามารถฟื้นได้ครับ สมองเราเนี่ยมันสามารถฟื้นฟูได้อัศจรรย์ครับก็ให้เพื่อนทำกายภาพต่อไปครับ ขอให้เพื่อนทุกคนดีขึ้นทุกวันนะครับสวัสดีครับ